เปิดบ้านน้ำฝน กุลณัฐใช้มะนาวหวังคืนดี คบพระเอกดัง สุดงงผู้ชายมีโลกสองใบ เปิดบ้านน้ำฝน กุลณัฐร่ำไห้กอดลูกสาวคนรักจากไปรีบเขียนพินัยกรรม กับเรื่องราวที่เคยมีรักแบบลับๆกับคนในวงการ และเหตุผลที่ต้องเลิกกับคนในวงการคนนี้ เพราะประโยคที่ว่าเราเลิกกันเถอะครับ อยากได้เขากลับมาถึงกับต้องพึ่งสายมู เพราะผิดหวังกับผู้ชายไทยบ่อยจึงมุ่งมั่นมาก ที่จะออกนอกประเทศ ฝนเคยมีความรักกับคนในวงการมาก่อน เกิดความสัมพันธ์ในครั้งนั้นไม่มีใครรู้ เพราะเป็นพระเอกในฝันของเพื่อนที่อาศัยยืมมือเราให้ไปชอบ ก็เป็นรักแรกนานอยู่ 7-8 เดือนก็เลิกกัน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เพราะว่าเขามีคนหนึ่งอยู่ และความรักก็กลับเข้ามาสู่คนในวงการอีกครั้ง เขาเป็นน้องเป็นเด็กใหม่ ก็เพิ่งเข้ามาในวงการ ด้วยความที่เราสองคนคบกันแล้วเขาก็ดังมาก ที่เราเลิกกันเหมือนเป็นวันที่เขามาพูดกับเราว่า เลิกกันเถอะ 2-3 วันเขาก็โทรกลับมาร้องไห้เหมือนเด็กเลย แล้วเขาก็บอกว่าฉันรู้ว่าในอนาคตฉันจะต้องเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำอยู่ แต่ไม่ได้แล้ว ก็คืออีกเรื่องนึงที่ไม่เคยเล่าที่ไหน ด้วยความที่เราอยากได้เขากลับมามาก เราก็เลยไปหาหมอดู หมอดูบอกว่าให้เอามะนาวมาลูกนึง แล้วเขาก็บอกว่าตอนสัมภาษณ์ให้กำอันนี้ไว้นะ แล้วนักข่าวก็ถามว่าได้ข่าวว่าทั้งคู่จะแต่งงาน แล้วผู้ชายก็เป็นแบบนั้น แบบเราเลิกกันแล้วครับ เราตอนนั้นบีบมะนาวจะเป็นน้ำอยู่แล้ว คือมะนาวไม่ช่วยอะไร และในที่สุดก็มาเจอความรักที่เป็นความรักสุดท้าย นอกวงการก็มีแล้ว ในวงการก็มีแล้ว เราก็เลยแบบไม่เอาแล้วดีกว่า ออกนอกประเทศดีกว่า คือการไม่เอาผู้ชายไทยแล้ว แล้วไปเจอเนื้องอกที่หน้าอก ใช่ ไทมิ่งมันเป็นประมาณว่า หลังจากเรากลับจากอเมริกา เราก็ไปตรวจร่างกาย เพราะไม่ได้ตรวจมา2ปีแล้ว เนื่องจากว่าจิ้มทำลูกอยู่ ก็เลยไม่ได้ไปตรวจเลย พอตรวจเห็นหน้าหมอปุ๊บ เราก็รู้สึกเลยว่าท่าไม่ดี พอตรวจเสร็จมันก็ต้องไปฟังผล กอดลูกแล้วน้ำตาไหล กลัวมากไม่อยากเป็น เพื่อนก็บอกว่ามันรักษาหาย แบบเห็นแต่หน้าลูกลอยมาแล้ว เหมือนทำพินัยกรรม